สวัสดีครับ โอ้ ผมเปิดคลิปนี้ไม่แปลกหรอกมั้ง อุ้ยศัตรูไอ้ชิบโอเค ยิง ไม่เจาะเกาะ สวย ต้องตายสักนัดแหละ คุยกับลากมะม่วง โอเค ศัตรู เกมนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ให้ใช้กระสุนที่เป็นกระสุนแบบ เอ พี บี ซี หรือ เอ พี บี ซี บี ซี ก็ได้ มันเป็นกระสุนที่ใช้ได้สำหรับรถแรกๆนะครับ แล้วก็ รถถังที่ผมแนะนำก็คือถ้าเป็น tier tier แบบ tier สี่มั้งนะที่ผมอ่ะแตกแล้วผมจะแนะนำให้ใช้ไทเกอร์เพราะว่ามันเป็นรถถังหนักเยอรมันที่ดีที่สุดละผมเคยใช้มาก่อน <laughs> มันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละมารถคันนี้ซิ่งไวต่อไปก็ไม่รู้จะตายเร็วไหมคันนี้เกาะบางยิบอิสกอนเลย ผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อรถ tier นี้เท่าไหร่ แนะนำให้ซื้อไอ้เพนเทิลมากกว่านะเพนเทิลเพนเทิลดีมั้งครับสลายเลยอืมผมต้องทำแบบว่ามาใส่เสียงพูดทีหลังเพราะว่า dead air ช่วงเด็กช่วง dead air มันเยอะก็เลยเอามาพูดทับหลังดีกว่าเนาะแล้วก็เอ่อผมไม่ค่อยแนะนำใช้คันนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าคันนี้มันมันขับช้าแล้วก็ปืนไม่ใหญ่เกินก็คือปืนแบบไม่ได้ใหญ่เท่ากับเยอรมันหรือสหรัฐแหละนั่นแหละไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่หรือว่ารัสเซียแหละแนะนำให้ใช้รถถังเยอรมันสหรัฐหรือรัสเซียนะเพราะมันจะเป็นรถถังที่น่าจะดีนะแล้วก็มีภารกิจเฉพาะแต่ละคันด้วยบางทีนะแต่แค่ไอกิจกรรมนี้ก็ต้องรีบแล้วนะรถถังใหม่นี่แรงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่มันพอเล่นได้ไปเป็นเครื่องบินกันเล่นเครื่องบินอาจจะเก่งมากไม่ก็ไม่เก่งไปตายซะไอ้เครื่องบินนานโอ้โหรักวัวไปไปบินหลบได้ไหมอ่ะบันไซเลยแล้วกันขี้เกียจบินแล้วบูมเรียบร้อยฮะไปเป็นรถถังต่อรถถังคันนี้แทบจะคิวใครไม่ได้เลยนะเพราะเป็นรถถังที่พลังโจมตีน้อยมาก ขับช้ากันด้วย อย่างกับไอ้ ที เก้าห้า เวอร์ชัน เวอร์ชันรถถังอะ เออ เวอร์ชันรถถังจิ๋วอะ ที เก้าห้า มันใหญ่กว่านี้ แล้วก็เกาะหนากว่านี้ด้วย แนะนำให้ ให้เล่น ที เก้าห้า ตอนแบบรวมทีมกับเพื่อนใน War Thunder นะ เพื่อนที่เราไม่รู้จักอะ เออ ให้เราเล่นแบบอย่างนั้นนะ เพราะว่าเราจะโดนรุมไงล่ะ ถ้าเราไปยิงแบบคนเดียว ผมเคยเจอมาก่อนไง เอิ่ม ตอนเจอนี่คือโดนยิงทั้งแทร็ก ก็คือโดนยิงล้อรถถัง โดนยิงปืนรถถัง ซ่อมก็ไม่ทัน เรียบร้อยเลย ก็คือแห้งอยู่ตรงนั้นแหละ ไปไหนไม่ได้สักที ก็เลยไม่ค่อยจะให้นั้นเท่าไหร่นะ แต่รถถังสหรัฐนี่ ไอ้ tier เดียวกับ ที เก้าห้า โคตรดี ดีอยู่นะ เพราะว่าปืนมัน มันเป็นรถถัง medium tank แล้วก็รถถังหนักมั้ง มั้งนะ ไม่เคย ไม่เคยไปหาข้อมูลกับรถถังสองคันนี้มาก่อน แต่ ที เก้าห้า เนี่ย เอิ่ม รถถังหนักแน่นอนแหละ Destroyer ด้วย โอเค แล้วก็ เก็บความรู้เพิ่มเติมสำหรับการยิงรถถังให้เดทภายในครั้งเดียวสำหรับมือใหม่นะ ยิงตรงที่ที่มีสีเขียวแต่ที่ตรงนั้นจะต้องเป็นข้างรถ เพราะว่าข้างรถของรถถังบางคันเนี่ยจะมีรางกระสุนอยู่ รางกระสุนสามารถระเบิดใส่พลขับได้ นั่นแหละ ก็เลยจะแบบว่าแนะนำให้ยิงแถวนั้นนะ แต่ถ้าไม่ แต่ถ้ายิงไม่ได้จริงๆก็ยิงเจาะหน้าเลยก็ได้ ก็คือยิงให้โดนจุดสีเขียวนั่นแหละ ดูด้วยกับต้องดูที่จุดรายละเอียดอย่างนั้น ก็คือ เอิ่ม ตัวบอกนั่นแหละว่ามีตรงไหนเสียหายบ้างอะไรงั้นของรถถังศัตรูนะ นั่นแหละ แล้วเราดูเห็น เห็นพลขับคนไหนรอดก็ยิงอัดตรงนั้นเลย แล้วก็คำแนะนำอย่างอื่นผมก็ไม่น่าจะมีแล้วนะ เพราะผมก็เล่น War Thunder มาเยอะก็ยังใช้วิธีเดิมๆอยู่ แต่แนะนำสำหรับรถถังเบานะ ให้ซุ่มยิงจะดีกว่า ไม่ก็ไปกับเพื่อนแล้วก็ค่อยๆออกมายิง ถ้าออกมายิงเลยแบบ ออกมายิงทันทีอ่ะ โอ้โห เกาะมันบางก็ ถ้า ถ้าราง ถ้ารถถังคันไหนยิงโดนรางกระสุนเราก็แห้งเลย ผมก็ไม่ได้นำให้ใช้เท่าไหร่ มันเป็นรถถังสหรัฐเป็นรถถังที่เบานะ เป็นสิ่งที่ปกติสำหรับรถถังสหรัฐละ มีการ รถถังสหรัฐเป็นรถถังที่ แบบว่า รถถังเบาเยอะ ก็ ก็ใครสายซุ่มยิงก็ เชิญนะ ถังสหรัฐเป็นตอบโจทย์ที่สุด ส่วนกิจกรรมของรถถังต่างๆที่ มีอยู่ในเร็วๆนี้ก็คือตอนนี้ก็คือ สกายซามูไรอ่านถูกไม่ถูกก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า เป็นรถถังที่ทุกคนน่าจะควรที่จะมีอยู่นะครับ เพราะเป็นรถถังที่ มีทั้งรถถังใช้ที่มันใช้กระสุน เอช อี ด้วยนะ เป็นรถถังที่ไอ้ เอช อี เนี่ยใช้ยากอยู่นะครับ แต่ว่า ก็ ใช้ได้นะ แต่แนะนำให้ถ้าจะใช้ เอช อี แนะนำให้ฝากระบอกปืนเนี่ย ใหญ่ประมาณสักร้อยขึ้นนะครับ ในคลิปผมเล่นจบเรียบร้อย ชนะ ผมกลับมาใช้รถถังเก่าเพราะว่าคันนี้มันเล่นสนุกอยู่ เลเวลก็ขึ้นเป็นเลเวลสิบแล้วยังไม่ได้ปลดล็อกรถถังต่อเลย เงินไม่พอ คือเดี๋ยวก็ รีบหาเงินมานะ อืม ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว อืม มาแบบต่อไป นอร์มันดี ชื่อแบบอะไรวะ อย่างที่ผมเล่นเนี่ยเป็น รถถัง ที่ของเป็นรถถังสวีเดน Destroyer นะ แล้วก็ เป็นรถถังที่น่าจะดีอยู่นะ มันใช้ เอช อี ก็จริงนะ แต่ว่า มันก็ พลังทำลายล้างสูงอะ เพราะปืนมันใหญ่ชิบหายเลยนี่ นั่นแหละครับ แต่คันนี้ข้อเสียอย่างเดียวนะครับ เกราะแม่งบางมาก แล้วก็รางกระสุนด้านหลังที่แบบว่า อืม ใครยิงโดนไม่กัดนิดเดียวก็คือรางกระสุนด้านหลังแตก พอแตกปุ๊บ ตายกันทั้งคันรถเลย ก็คือถ้าโดนยิงรางกระสุนนะครับ ไม่ต้องหวังว่าจะรอดนะครับ ตายแน่นอนนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ ก็แบบว่า โอ้ โดนได้ไงเนี่ย โอ้โห ผู้กอบกู้รถถัง สไนเปอร์ ผมได้มาสองรอบแล้ว ยิงแม่นขนาดนั้นเลยหรือไงเนี่ย <laughs> โอเค นี่ก็ ไม่มีช่วงจะพูดเลยวะ <laughs> ทำคลิปยาวใหม่ๆก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่มีการพูดที่เยอะกว่านี้ เพราะว่าถ้าผมอัดคลิปพร้อมกับพูดไปด้วยเนี่ย เอ่อ dead air แบบมหาศาลล้านแปดมาก เพราะปกติเนี่ย ผมจะทำคลิปโดยที่เงียบนะครับ ก็คือผมจะไม่พูดหาอะไรเลยสักอย่าง เออ นั่นโดนไปในคลิปนะ ก็คือผมจะไม่พูดอะไรสักอย่าง เพราะผมเป็นคนที่ตั้งใจเล่นครับ แต่ละรอบหนึ่งนี่ที่ผมตั้งใจเล่นนะ ผมได้แค่หนึ่งคิว สองคิว นี่ก็ไม่ได้คิวเลย บางทีคิวสูงสุดที่ผมทำได้ก็แค่เจ็ดคิวนะ น้อยมาก โอ้ โดนยิงเรียบร้อย แหกเลย เอ๊ะ สำหรับเก็บความรู้เพิ่มเติม สำหรับกล่องใหญ่ใน War Thunder เนี่ย สำหรับมือใหม่นะครับ อย่าไปเปิดนะครับ เพราะมันเกลือมากๆนะครับ ผมเปิดมา สองสาม รอบแล้ว โอ้โห ไม่ได้อะไรสักอย่าง คือผมได้แค่รูปกับยศแค่นั้นเอง สองอย่างนี้เลย เพราะว่ามันยากที่จะ ที่จะสุ่มนะ เพราะว่าถึงคุณจะเห็นว่าถังมันมีเยอะ เออ คิดแบบว่า เอ๊ะ มันอาจจะมีโอกาสตอบให้เราเยอะก็ได้นะ เพราะมีรถถังเยอะ แต่ผมบอกเลยนะครับ อย่านะครับ เพราะมันแบบว่า โอ้โห ยากมหาลังกามาก ที่คุณจะเอานะ แต่ถ้าคุณตั้งใจจริงนะครับ เอิ่ม อย่าดีกว่านะครับ ค่อยเก็บเงินให้เยอะๆ แล้วค่อยไปเปิดในอนาคตดีกว่านะครับ อ่ะ สำหรับในคลิปนะครับ คันนี้สังกะสีเดินได้บ้องติด รถถังติดบ้อม บ้องคันนี้นะ แนะนำนะครับ ให้ ให้ เอ่อ ใช้บ้องในตอนที่เราปืนใหญ่พังนะครับ หรือคุณจะใช้ตอนที่ศัตรูเนี่ยมันอยู่ไม่ อยู่ไม่ไกลไม่ใกล้เลย แต่ถ้าศัตรูอยู่ไกลเนี่ย แล้วเราเล็งไม่ถึงจริงเนี่ย เอิ่ม ใช้ไปเลยครับ แตกแน่นอน แต่คุณต้องเล็ง เล็งให้แม่นๆ เพราะจรวดมันไม่ได้เร็วขนาดนั้น แล้วก็พลังการทำลายล้างเบาอยู่ แล้วก็ถ้าคุณเจอคันนี้นะครับ คุณ เอิ่ม แนะนำให้ยิงข้างๆนะครับ ถ้ายิงจ่อแบบยิงที่ในคลิปเนี่ย มันทำยากนะครับ ยากชีวิตมากบอกเลย มันก็คือถ้ายิงเฉียงๆไปอีกเนี่ย มันก็กระสุนจะเด้งออกจากรถถัง อืม โคตรจะแบบว่า โอ้โห เจาะไปยิง ตายแน่นอนครับ เรียบร้อย สวย อ่ะ แหม รถถังแต่ละคันในเกมนี้นี่ คุณภาพอยู่นะ กระสุน มี เอช อี มี เอช อี เอส H นี่ก็คือผมแนะนำให้ใช้นะ แทนกระสุน เอช อี ธรรมดา เพราะมัน เป็น กระสุนที่อัดเข้าไปก่อน แล้วก็ระเบิดภายใน ก็คือไม่ระเบิดทันทีนั่นแหละครับ มันจะทำให้คุณ โอ้โห มันจะทำให้คุณ สามารถที่จะจัดการ รถถังบางหรือเบาได้ง่ายๆเลย ก็คือถ้าคุณเจอรถถัง เบานะครับ คุณใช้ เอช อี ก็ได้นะครับ คือคุณไม่ต้องเปลืองกระสุนใช้กระสุน ไอ้นั้นก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เรา ยิงรถถังกล่องคันนี้ดีกว่า กล่องใหญ่ด้วยประเด็น โอเคนะครับ ยิงไปคันนี้แม่งโคตรถึกดูจากขวาบนนี่ โอ้โห โอ้ มันถอยไปแล้ว อีขี้อายเอ้ย โอเค ตามไปทีนี้ อันนี้เป็นรถถังที่ เกาะแข็งแกร่งที่สุดใน tier นี้ละ ก็คือจะเรียก tier นี้ที่ไม่รู้ว่าเรียกไงดี อืม ใน กลุ่มรถถังก็ดีเลย เอาง่ายๆเลย โอเค คันนี้เนี่ยไอเดินยิงยากมาก เพราะว่ามัน เมื่อถังเป็นอย่างนี้นะ เดิน เดินยิงไปด้วยนี่ยาก นานไง แตก โดนยิงจากไหนวะ โอ้โห คันเดิมเลยนี่หว่า โอเค เรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ซาก ทำไงต่อดี อ่ะ กลับโรงดีไหม อยู่ที่สี่คัน อืม โรง ไป กลับโรง โอเค อ่า อันดับสามยังดีแล้ววะ โอเค Mission Impossible ไม่ใช่ โอเค ดูภารกิจหน่อยดิ ภารกิจ <laughs> ภาษาอังกฤษหมดเลย จะทำได้ยังไงเนี่ย Impossible จ่ายไปเลยแล้วกันนะ เรียงก่อน อืม โอ้ mission เยอะมาก จ่ายเลยสี่สิบเอ็ดบาท น้อยหน่อย เรียบร้อย เอาเงินมา แย่ แย่ โอเค สำหรับครั้งนี้นะครับ เออผมขอจบคลิปไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะมาเล่นเครื่องบินนะครับ